สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วถือว่าบวกนะสอดคล้อง ไปเดียวกันกับทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศนะที่มีข่าวดีที่บอกว่าศาลสหรัฐเองมีการระงับการใช้มาตรการนะภาษีศุลกากรของรัฐบาลทรัมป์นะเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะโดยรวมๆโอ้โหวันนี้ปรับตัว เพิ่มขึ้นเรียกว่าเขียวกันแบบว่าแหมสะใจกันเลยทีเดียวยกเว้นตลาดหุ้นไทยซึ่งบวกเพียงแค่กว่า 3 จุดวันนี้ดัชนีบ้านเราปิดที่ 1,164.01 จุดนะครับ เพิ่มขึ้น 3.27 จุดคิดเป็น 0.28% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 34,742.01 ล้านบาทนะเกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้บวกเพียงแค่กว่า3จุดเองนะสำหรับหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับโอ้ต้องบอกภาคเช้าตลาดร้อนแรงนะครับบวกเกือบ20จุดแล้วก็ช่วง ท้ายๆตลาดก็ค่อยๆแผ่วนะครับคือบ้านเรายังเหมือนเดิมครับนักลงทุนยังใช้กลยุทธ์
ครับ
ดีดตัวขายนะครับลงซื้อนะครับก็ทำให้ตลาดเองเนี่ย
อืม
ยังขาดแรงขับเคลื่อนเนื่องจากความเชื่อมั่นต่อการลงทุน อาจจะยังไม่ได้มั่นใจมากนักแล้วก็ประกอบวันพรุ่งนี้มันมีเรื่องตัว MSCI Rebalance ด้วยนะครับก็ทำให้หุ้นไทยเองก็อาจจะลดช่วงบวกลงมานะครับก็คงต้องรอหลัง
โอ้
MSCI แล้วก็ตามเรื่องตัวงบประมาณนะครับที่กำลังหารืออยู่ครับผม
ครับผมเรียกว่า MSCI เนี่ยคิดว่าเงินฟันโฟจะออกจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับคุณ
ครับก็ประมาณสัก
กรภัทร
13,000 ล้านนะครับที่เป็น net outflow วันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมผมคิดว่าอาจจะกระทบตลาดไม่เยอะเพราะว่าตลาดเองเนี่ยมันมีการเหวี่ยงมาในช่วงก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วนะครับ
อืม ครับผม
ตลาดอาจจะเลือกเล่นแบบ bottom out ไปนะครับสำหรับความเสี่ยงหลักเป็นพรุ่งนี้เองเนี่ยภาพตลาดอาจจะมีความ volatile หน่อยแต่ผมคิดว่า จะมีแรงซื้อกลับบางส่วนครับผม
ครับผมเรามองกรอบของอินเด็กซ์ในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรฮะวันศุกร์ฮะ
ครับก็แนวต้าน 1,190 นะครับแนวรับไปที่ 1160 นะครับกับ 1150 ที่เดิมครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ทีดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองนะฮะในส่วนของคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS เรียกว่าฟังมุมมองกันไปแล้วนะในส่วนของฝั่งของตลาดหุ้นนะยังเรามาดูในส่วนของตลาด TFEX กันบ้างอยู่ได้มาต่อสาย ไปถึงคุณวรุษรุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก YLG สักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณมรุตครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นช่วงเช้าบ้านเราก็บวกไปเรียกว่าแหมนะ สองหลักนะพูดง่าย20จุดเอ้ยอะไรเอ้ยแต่ว่าพอมาปิดตลาดนะหุ้นบวกเพียงแค่กว่า3จุดเท่านั้นเองในส่วนของตลาด TFEX วันนี้เป็นอย่างไรครับผม
ครับตัว SET50 Index Future นะครับสัญญาตัวซีรีส์ M25 ครับดัชนีเนี่ยก็มีลักษณะของการบวกสอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นหลักเลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวถ้าเราดูจากตัว SET50 Index Future นะครับถ้าเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์การขยับหรือการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็อยู่ในลักษณะของการไล่เลี่ยกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าโดยรวมแล้วนะครับตัว SET50 Index Future วันนี้เนี่ยก็ถูกชี้นำจากตัวหุ้นเดลต้านะครับที่มีการขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแต่พอเดลต้ามีการลดในส่วนของช่วงบวกลงนะครับก็ทำให้ตัว SET50 Index Future ในภาคบ่ายเนี่ยมีลักษณะของการลดช่วงบวกลงตามครับ ทั้งนี้เนี่ยแม้ว่าดัชนีจะได้รับแรงหนุนนะครับจากสถานการณ์สงครามการค้าที่คลี่คลายหลังจากศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐระงับคำสั่ง
อืม
การจัดเก็บภาษีนำเข้าในฝั่งสหรัฐชั่วคราวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าไทยเองยังมีปัจจัยลบนะครับภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นหรืออยู่ในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นนะครับ ประกอบกับวันที่30พฤษภาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ MSCI เนี่ยก็จะมีการรีบาลานซ์ ในส่วนของ ตัวหุ้นไทยบางตัวด้วยนะครับแล้วก็ไทยเองก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว4วันทำการนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจันทร์อังคารจะปิดทำการในส่วนของตลาดหลักทรัพย์นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวนักลงทุนเนี่ยก็เลยเลือกที่จะเป็นลักษณะของการลงทุนด้วยความระมัดระวังประกอบกับนักลงทุนยังมีความกังวลนะครับ
อืม
ว่าหลังจากช่วงเทศกาลหยุดยาวก็อาจจะมีภาพหรือสถานการณ์แนวโน้มเกี่ยวกับโควิด -19 ที่มีตัวเลขระบาดในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นภาพดังกล่าวก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะไม่ได้เลือกไล่ซื้อหรือดันดัชนีให้มีการขยับขึ้นไปได้ไกลมากนักครับ
อืมครับผมแหม่เห็นโควิดมาอย่างเงี้ยนึกถึงพวกหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยเนาะคุณบรุษเนาะ
ใช่ครับก็จะมีหุ้นบางตัวที่ยังได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกจากการระบาดของโควิดในรอบนี้ครับ
ครับผมนะเรียกว่าในส่วนของคำแนะนำนะในส่วนของการเล่น TFEX เองที่ต้องบอกเลยว่าแหมจะเอากำไรจาก TFEX ยังไงเนี่ยเราต้องใช้กลยุทธ์อย่างไรครับคุณวรุษครับ
ครับภาพตัว S50 M25 นะครับ YLG ยังประเมินเป็นการแกว่งในกรอบในทิศทาง sideway down ครับขณะที่วันนี้เนี่ยดัชนีเด้งหรือดีดตัวขึ้นมาก็ยังไม่พ้นกรอบดังกล่าวนะครับแนะนำครับจับตาแนวต้าน 763 771 นะครับถ้าไม่ผ่านแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายหรือเปิดสถานะ short นะครับ ให้ดูแนวรับ 752 ซึ่งเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุด ของดัชนีในสัปดาห์นี้นะครับถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวแนะนำใครที่ขายเอาไว้ลดสถานะขายลงครับแต่ว่าถ้าดัชนีเกิดหลุดแนวรับระดับดังกล่าวนะครับกรอบด้านล่างของทิศทาง sideway down เนี่ยจะอยู่ในโซน 774 นะครับก็ไปรอปิดสถานะ short ที่แนวรับถัดไปได้เหมือนกันครับ
ครับผมแหมยังมีจุดรับจุดต้านนะในส่วนของ TFEX นะฮะตรงจุดนี้มันตรงจุดนี้เรานอกจากกลยุทธ์แล้วเนี่ยในส่วนของราคาทองคำเนี่ยต้องบอกเลยว่าแหมค่อนข้างแบบว่า อ่อนตัวลงนะฮะในส่วนของมุมมองของราคาทองคำเนี่ย YLG มองอย่างไรครับคุณวรุษครับ
ครับภาพตัวราคาทองคำนะครับเคลื่อนไหว ในลักษณะของการแกว่งตัวนี้ที่ทาง sideway down ครับ
อืม
ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพสถานการณ์สงครามการค้าที่คลี่คลายนะครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยมีการประเมินนะครับว่าถ้า สงครามการค้าเกิดคลี่คลายหรือมีแนวโน้มยุติจริงๆเนี่ยทองคำอาจจะปรับฐานหรืออ่อนตัวลงได้ค่อนข้างลึกนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นภาพของสถานการณ์สงครามการค้านักลงทุนไม่ได้เชื่อในลักษณะดังกล่าวครับนักลงทุนมองว่าแม้ว่าศาลจะสั่งให้ทรัมป์ระงับหรือยุติ การจัดเก็บภาษีเนื่องจากใช้อำนาจของประธานาธิบดีไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือใช้เกินหน้าที่นะครับแต่นักลงทุนก็มองครับว่าอย่างคุณทรัมป์เนี่ยศาลสั่งแค่นี้เนี่ยไม่กลัวหรอกก็น่าจะมีภาพหรือมีมาตรการเกี่ยวกับภาษีออกมา
อืม <chuckles>
สร้างผลกระทบหรือทำรูปแบบสงครามการค้าในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมนะครับปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เราเห็นจังหวะที่ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเนี่ยก็เกิดจังหวะของการเด้งกลับหรือการ rebound กลับในช่วงสั้นนะครับ
อืมครับผม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าภาพสงครามการค้าที่มีลักษณะหรือมีโอกาสคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางได้ในช่วงสั้นนะครับก็น่าจะทำให้ราคาทองคำอาจจะยังขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับตอนนี้เนี่ย YLG แนะนำว่าถ้าทอง rebound กลับหรือมีการเด้งกลับนะครับอาจจับตาดูแนวต้าน 3,285 3,307 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาฟื้นตัวไม่พ้นระดับดังกล่าวเรายังมองว่าทองในช่วงสั้นเนี่ยเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down นะครับก็อาจจะเห็นราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ที่แนวรับ 3245 แนวรับระดับดังกล่าวเนี่ยเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองวันนี้นะครับ พอไม่หลุดก็เลยมีการเด้งกลับหรือ rebound กลับ แต่ถ้าเกิดราคาเกิดมี new low ใหม่ อาจจะมองว่าอาจจะเห็นทองซึมตัวหรือย่อตัวลงต่อไปหาแนวรับถัดไปในโซน 3,215 3,204 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนซ์ครับ
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณวรุษครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองนะเรียกว่าได้ฟังหุ้นนะ TFEX แล้วก็ราคาทองคำกันไปแล้วนักลงทุนคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการเล่นนะแต่ละตลาดกันทั้งหุ้นทั้ง TFEX ทั้งทองคำตรงจุดนี้นะฮะนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูเมื่อถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าจับตามองนะเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของอันควานะครับนี้ราคาหุ้นปิดที่18 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 3 สตางค์คิดเป็น 20% ตัวที่ 2 EA วันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท98 สตางค์ลดลง 30 สตางค์คิดเป็น 9.15% ตัวที่3นะ WHA วันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท20 สตางค์เพิ่มขึ้น 8 สตางค์คิดเป็น 2.56% และตัวที่4 C Farm นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท3สตางค์เพิ่มขึ้น 13 สตางค์คิดเป็น 14.44% นะครับนี่คือช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลนี้มาซื้อขายในส่วนของ4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา 2 ตัวตัวแรกนี่คือตัวของ BTS นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่4บาท40 สตางค์ซึ่งวันนี้นะครับราคาหุ้นของ BTS ก็ถือว่าปิดไม่เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งราคาเขามองตรงแนวรับนะครับอยู่ที่4บาท40แนวรับไปที่4บาท20นะครับแนวต้านอยู่ที่4บาท70 สตางค์ต้านไปที่5บาทวันนี้ราคาหุ้นของ BTS ปิดที่4บาท56 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของโมชินะครับหรือว่า MOSHI นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าเริ่มเห็นแรงซื้อกลับนะครับให้แนวรับที่37บาทแนวรับไปที่34บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 42 บาท ต้านต่อไปที่ 45 บาทวันนี้ราคาหุ้นของโมชินะครับปิดที่ 38 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 4.05% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม